สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ จะมา ผสม ปุ๋ย ที่ทำให้ สวนของวไล รักษ์พรรณไม้ สวยงามอย่างนี้ว่า มีส่วนผสมของสิ่งใดคะ จะมาทำให้เพื่อนๆชมในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ สิ่งแรกคือ น้ำซาวข้าวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยก่อนจะทำเราต้อง กวนๆให้ตะกอนที่นอนก้นเขา ขึ้นมาก่อนนะคะ น้ำซาวข้าวนี้ เรามันน้ำซาวข้าวนี้เราเทไว้รวมกันหลายวันแล้วนะคะ เลยเขาจะเข้มข้นไปค่ะ เราจึงต้องทำการผสมเจือจาง เขาจะได้ไม่เข้มเกินไป เดี๋ยวจะเป็นโทษแก่ต้นไม้นะคะ เราต้องผสมแบบเจือจางนะคะ เพราะว่า หมักได้ประมาณสี่ ประมาณสี่วัน สี่ห้าวันนี่แหละค่ะ เรารวมๆกันไว้ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของ กาแฟที่เราทานไม่หมด แล้วก็เทใส่รวมกันไปในนี้เลยค่ะ เนี่ยเราอย่าทิ้งนะคะ ของที่ เพื่อนๆคิดว่าเหลือๆ อย่างทานกาแฟไม่หมดหรือ น้ำซาวข้าวที่ล้างข้าวเสร็จแล้วไม่ต้องเททิ้งนะคะ เอามาทำแบบนี้ ต้นไม้เพื่อนๆจะได้สวยงามเหมือนที่สวนเราค่ะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ สวนเราต้นไม้สวยงามมากค่ะ ด้วยสิ่งของเหล่านี้เราจะไม่ทิ้งเลยนะคะ เราจะ มาทำการลด ผสมเข้ากันสามอย่างนะคะ นี่คือน้ำซาวข้าวที่หมักไว้แล้ว สี่ห้าวันนะคะ เราจะมาเจือจาง ก่อนนะคะ เนี่ย เอามาสัก ประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็ผสมตัวที่สองลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผงชูรสยี่ห้ออะไรแล้วแต่เพื่อนสะดวกนะคะ เนี่ย ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ช้อนเล็กช้อนชา ช้อนชาหนึ่งช้อนชาแล้วก็ใส่ไปลงสองช้อนก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ที่เรามีอยู่นะคะ เนี่ยเราซื้อมาไว้หนึ่งขวด เราก็ใช้ได้นานมากค่ะ นาน หลายเดือนเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้ทีละฝาแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เทลงไป เนี่ย เสร็จแล้ว ก็ กวนทั้งสามอย่างเข้าด้วยกันนะคะ กวนให้ ผงชูรสละลาย ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ผสมด้วยน้ำสะอาดอีกนะคะ หนึ่งลิตรต่อน้ำสะอาด สักประมาณห้าลิตรค่ะ ก็ถือว่าเข้มข้นอยู่นะคะเนี่ย แต่เราจะใส่สักหกลิตรแล้วกัน หกลิตรก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ เพราะว่า น้ำซาวข้าวนี่มันหมักไว้หลายวันแล้วมันจะเกิดการหมักแล้ว ความเข้มข้นเขาก็จะเข้มข้นขึ้นกว่าปกติที่เราต้อง ลดแบบว่าถ้าล้างปุ๊บก็มาลดวันต่อวันอย่างนั้น เราสามารถลดน้ำได้เลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ ใส่เยอะๆก็ก็ยิ่งงามค่ะ แต่อันนี้หมักไว้หลายวันแล้ว เราเลยต้องเจือจางค่ะ แล้วเราก็นำสามสิ่งนี้ผสมเข้าด้วยกันแล้ว ก็ไปทำการ ลดต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปลด อันนี้เรากะว่าเราจะไปลดอ่า โป๊ยเซียนกันนะคะ โป๊ยเซียน ไม่ได้ลดมาประมาณ ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มปุ๋ยให้เขามาประมาณได้สัก สองสัปดาห์แล้วค่ะ เนี่ยเราจะลดสองสัปดาห์ครั้ง อันนี้เราเพิ่งลดไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนนี้เราจะมาเร่งดอกเขาเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่เรา เอามาจาก ชายคาบ้านนะคะ ไม่ต้องลดเยอะนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า อ่า เข้มข้นค่ะ เข้มข้นน้ำซาวข้าวเข้มข้นมาก มีข้อควรระวังนะคะ อย่าไปลดโดนใบเขา เพราะว่า จะเกิดเชื้อรานะคะ ถ้าเพราะว่าเราลด เวลาตอนนี้ตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวใบเขาจะเกิด เชื้อรา เพราะว่าน้ำเนี่ย ผสมกันเข้มข้น น้ำปุ๋ยของเราอะ ค้างที่ใบเดี๋ยวใบจะเป็นเชื้อราค่ะเพื่อนๆ ลดได้ทุกต้นเลยนะคะ เราเน้นระวังแต่แค่โป๊ยเซียนนะคะ อย่าไปลดถูกดอกถูกใบเขา เพราะว่ามันจะเกิดการเป็นเชื้อรา โดยเฉพาะโป๊ยเซียนนะคะ อย่างอื่นไม่เป็นไรค่ะ โป๊ยเซียนนี่เขาไวมาก ไวต่อการเกิดเชื้อรา เนี่ย เพราะว่าเขาเป็นพืชอวบน้ำ ค่ำแล้วเราไม่สมควรลดให้ถูกดอกถูกใบเขานะคะ เอาแค่โคนต้นค่ะ แล้วเพื่อนๆมาคอยชมนะ หลังจากนี้ประมาณสัก สองสัปดาห์แล้วก็จะมาเพิ่มให้เขาอีกสักทีหนึ่ง แล้วเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ นี่ขนาดตอนนี้ก็กำลังงาม นะคะ เดี๋ยวอีกสองสัปดาห์เรามาชมกันนะคะ ว่าจะ งามกว่าเก่าแค่ไหน วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะทำการรดต้นไม้ทุกต้นก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ